และนี่ก็คือเวลาที่คุณกินข้าวในร้านอาหาร
ฉันเลยชอบขนหน้าอกฟูๆของนิโก้เนี่ยมันแซ่บเวอร์จริงๆนะกูเห็นหมากำลังจะติดเป้งแล้วมึง
เฮ้ยน้ำหมดน้ำหมด แวะ กูเติมให้เต็มแก้ว
ขอบคุณทุกท่านที่ให้การช่วยเหลือนะครับ จู่ๆก็คันจมูกนะ มึงเห็นกูเป็นแค่หมาตกน้ำตัวหนึ่งกูไม่น่ารักใช่ไหม
แปลงร่าง
กูเป็นสิงโตแล้ว
และนี่ก็คือที่เคาะประตูห้องแบบใหม่
ใครมันคิดวะเนี่ย
และนี่ก็คือความรู้สึกเมื่อคุณต้องไปหาหมอฟัน ตื่นแม่จะพาไปเที่ยวห้าง
หาเงินเหรอแม่
ร้านหมอฟัน
หมอฟัน เฮ้ยแมว
ใครมันคิดว่ากูเป็นหมาไงเต้นโชว์แม่ง
และนี่ก็คือความรู้สึกที่เราอยากจะอุ้มสิ่งที่เรารัก โอ้โห ตอนจบหนังเรื่องนี้เศร้าจังเลยซึ่งพอรักลูกนะลูกนะ
มึงถามกูยัง
เอาไอ้เหี้ย
การจะเป็นแรปเปอร์ที่ดีนั้นต้องแรปได้ทุกที่ทุกเวลา
ไอ้สัตว์
โจโจ ไม่มีหนาว
หายากูก็ไม่หวั่น <laughs> กูทำมั่ง ถ้าเจอหนุ่มๆกูจะฟาดให้เรียบ ปากหรือโถขี้อยู่เนี่ย
และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเวลาที่ไม่มีใครสนใจ
กำโทษ
กูอยู่นี่
สนใจหน่อย
ฮะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยอยากตีกันลี
ผมแนะนำรัชดากับจตุจักรครับ <laughs> แจ่มๆนี่เป็นขนม
นี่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 
และนี่ก็คือเวลาที่คุณเปิดเพลงอยู่ในรถ แม่งเป็นเหี้ยอะไรกัน
เฮ้ยอยู่เปล่า แม่งได้เว้ย
และนี่ก็คือการพิสูจน์ว่าการกินทำให้คนเสียสมาธิ
มองอะไร
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
แดกแม่ง ฉันอยากจะท้าสามคนต่อไป
ไอ้บักเก็ต
<laughs> บักเก็ตทองแล้วมึงจับพ่อกูทำไม
อะไรของมึงวะ
เอาเลิกเรียนนักเรียน
ไม่มีการบ้านเหรอคะ
มึงพูดอย่างนี้ กูขึ้นเลยมึงจะบอกหาพ่อ
และนี่ก็คือการถ่ายภาพครอบครัวในสมัยเก่า
เอานั่งนิ่งๆนะทำหน้าเหมือนญาติตายเขาไว้
และในสมัยนี้
เอาพร้อมยัง
และนี่ก็คือเวลาที่ผู้หญิงเกลียดกันมาเจอกัน
อีนั่นไม่อย่างแรดเลยกูเบื่อหน้าอีนี่ถ้ากูเจอมันนะ วิตายคิดถึงจังเลย
อีสัตว์ดีออก
บาย
รู้จักวิธี25หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับกดข้างล่างนี้เลย